ขอแค่ไม่เจอมูราด <coughs> จริงๆ พี่รู้ว่าเจอยังจะเอามาอีกเหรอ
เหลืออีก10 วินาที
มันไม่ไหวกับพี่หรอครับจริงๆอ่ะ
ตัน
เออไม่น่าได้เลย
ขอแบบ solo queue มูราดโอ้ได้ครับเดี๋ยวจัดการให้ solo queue ครับคนดูขอว่าให้ผม solo queue มูราด ผม solo queue แล้วครับ
แต่ผมมองมาก่อน
น่าเจ็บ ทำมูลาด
เนี่ยเดี๋ยวก็โซโล่อีกนะจริงๆโซโล่นะเพราะว่า skill มันหมด
แต่มันโซโล่คิวแล้ว ก็ตาย
ที่เล่าอะไรเพื่อน
มูราดตาย
ไม่ได้เราไม่ได้
ได้ป้อมล่างนะ
ถึงคน
ผมมั่นใจ
จ้ะ
เฮ้ย5 วิไอ้นี่เกิดนะ
เอารู้แล้ว
ต้องเคลียร์คีย์อีกอะเจ เปิดปะ
ผมเคลียร์คลิปนะ
เข้า
สวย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 
เข้าตัวนี้ตัวเดียวสวยสวยสวย
ผมขอแนะนำเพจบริการเติมคูปอง RoV ราคาสุดคุ้ม สะดวกปลอดภัย เพจพ่อมดเคเบิลเปย์การันตีคุณภาพโดยผู้ใช้จริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpay.com เติม RoV วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ID ได้รับส่วนลดสุดคุ้ม ทุกๆ ยอดเติม 100 บาท เราจะได้รับ Clever Coin ด้วยนะ อย่าลืมนะครับผม เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับผม อย่าลืมนำโค้ดส่วนลด ARASTi ไปใช้ด้วยนะคะ จะได้ส่วนลดเพิ่มเติมด้วยนะ แล้วเจอกันครับ
มันจะมาเบคอนไทม์แถวนี้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวก่อนนะมันยังไม่เปิดออฟปะ เจอมูราดแน่เลยช่างมันเถอะไปเถอะ
ยัง หยิบตัวอะไรดี
Keep a sharp blade and a tender heart.
Allain ควรหยิบมาเกมแบบไหนบ้างเกมที่เพื่อนเข้าใจเราอะครับอันนี้ผมพูดเลย ขอแค่ไม่เจอมูราด <coughs> จริงๆ โอเคตามนั้นนะครับ กดมาดิแค่นั้นแหละ พี่รู้ว่าเจอยังจะเอามาอีกเหรอ
เหลืออีก10 วินาที
มันไม่ไหวกับพี่หรอครับจริงๆอะ ผมมีเอ็มเอ็กนะเว้ย เดี๋ยวเอ็มเอ็กปั่นให้ อ๋อแต่มูราดมันคุ้มอยู่นี่หว่าดาร์ฟเราอะใช่ปะ
ไม่ต้องเป็นตัวมันโหดจังอ่ะ
ใช่ใช่ สู้เซฟิล่าโหด
อ๋อทำอะไรอะ คอมเราแม่งไม่มีซีซีหยุดมูราดแล้วต่อ
สตัน
เออไม่น่าได้เลย
ขอแบบ solo queue มูราดโอ้ได้ครับเดี๋ยวจัดการให้
เห็นว่า rework แล้ว มันแน่โซ่อะ
อย่าพลาดนะ
เขาเทกันมัน
ผมบอกก่อนนะว่าอย่าพลาดนะมูราด
ก็เหมือนแอลซ้าย
อุ้ย ขอบใจน้องโอ้โหเหลือ10
จะบน
เฮ้ยเห็นจ้ะ
Bravery.
อย่างนั้น
It was just a favor.
โอเคพอจะรู้สไตล์มันละ ไอ้หนุ่มนี่มันจะตีแดดแล้วไม่ตีมันจะแดดแดดโลก งั้นถ้าเราสตันพื้นโดนมันก็ตายโอ้ยคีร่ามาคีร่าจบบนครับ
Over there!
เออ
It's not right to steal from others.
เรายังไม่ฟาร์มเลสเลย
ช่วยบนหน่อยสิเมื่อกี้
ข้างบนอยู่พี่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยคีร่าจะตายเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ผลิต
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
จะตายหมดเลยเนี่ยข้างบนเนี่ยคนละครึ่งหลอดเนี่ยอะไรเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
พวกคุณทำอะไรกันครับเนี่ย
ก็ที่ข้างอ่ะ
ตอนนี้มันตลกจัง
ลบโซ่เอนโซ
เลี้ยวตายดึงมาหน่อยข้างหลัง
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
วิมีขีดด้วยถึงตึง มังกรปะ
ผมไปการบนผมไปการบน
ก่อนตีก่อน
ดึงบูให้นะ
อืม
I hope to find a trace of her. Even the faintest.
เจอมูราดมันก็มีทริคอยู่ครับคนดู ทริคง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับ เติมเลนรัวๆ
คิราอยู่ขวาเอ้ยคิราอยู่คลอง
ซับ
เพราะมันไม่เอาฟ้าหรอ
โอเคครับอะไรก็มุกง่ายๆครับผมตาย แค่นั้นเอง พอคีร่าอยู่ดาร์กไงพี่ขี่มาแล้วพอดีโดดลงมาเจอแม่งพอดีเลย แม่งเอ้ยสวยจัด
Bean's world is tumultuous as usual. I thought Krillin could save my brethren.
เอาเรื่องมันบ้าจัง
โยนอะดิ
โอชีต
Treading
ขอเก็บได้ด้วย
ฟิกไปแล้วมูราดอะ สี่มันอะไรเนี่ยรองเท้าแล้วคูลดาว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
I cannot give you this jade pendant.
เฮ้ยโจ๊กขึ้น
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เขาเล่นสายก่อไฟควรเอามาเจอตัวอะไร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จริงๆมันเจอได้หมดแหละครับ จริงๆเจอมูราดก็เล่นได้ครับแต่ข้างล่างอะไหวไหม
ข้างบันไดวะไม่ไหวโดนได้
เฮ้ยเอลสูคนนี้ไหวเชื่อผม
Your tower has been
เดี๋ยวไม่ไหวก็ได้
An ally has been defeated.
คนปิดปะ
Lotus Fall!
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
solo queue ครับคนดูขอว่าให้ผม solo queue มูราด ผม solo queue แล้วครับแค่นั้นแหละ บอกแล้วว่าไอ้นี่มันชอบเล่นแบบนี้
เฮ้ย
คุณ
แปะผมอ่ะ
โดนโซโล่เหมือนกัน
โอ้ ไปสู่เองโดยขนาดสุดไปสู่ตัวหน้าผมแบบไม่ถึงมันอ่ะแปะถึงมันตายเลยนะเว้ย
Krillin could save my brethren, but
คีราขึ้นแดง
ไม่ผมบอกแล้วผมแค่ไม่อยากกดมาเจอมุราดเดี๋ยวมุราดทั้งประเทศจะหวั่นเกรงเอา อ่ะคิวเดียวคุยทั้งวันนะผมบอกแค่นั้น
เฮ้ย โซโล่เลยเหรอ
<laughs> โซโล่โซโล่
ผมเคลียร์ล่าง
สลับได้นะเดี๋ยวลงไป
เคลียร์ล่างแล้วก็เดี๋ยวผมมามังกรให้
น่าเจ็บ กลางมุหลาด
เนี่ยเดี๋ยวก็โซโล่อีกนะจริงๆโซโล่นะเพราะว่า skill มันหมดใช่
แต่นี่โซโล่จริงโซโล่จริง
นี่ไม่มีเชิงนะตัวเนี้ยโดนนะ <coughs> ไม่ระวัง พี่หมอมีคีร่าด้วยนะ
เฮ้ยช่วยตีมังกรก่อนดิ
พี่โดนเกี่ยวอ่ะ เกี่ยวละ
กลางกลาง
ไปกลางแป๊บนึงแป๊บนึงทันอยู่ทันอยู่
ขาดนิดนึงไม่ อีกร้อยเดียวจะได้โอโพคาลิป
นิดนึงจริง ไอ้น้องเบลไปบนไป
ไม่มีโปรไหว
ตัวแบกเป็นคีร่า วิ่งมาแล้ว ไม่มีแข็ง
เมื่อกี้ตัวนี้ผมก็ได้นะ มันแรงใช่ไหม
มันมีโจ๊กเกอร์ ไม่งั้นพี่ไม่ตายหรอก มันบีบให้พี่ต้องใช้ ulti โจ๊กเกอร์มันแปะ
รู้ว่าเป็นไง
เกือบตายแล้วเมื่อกี้
ตอนเรียวตัวมันชนะเซฟิล่า
ล่างมีเวฟจะไม่โดนกีฬาใช่ไหม
อุ้ยโดนสโลว์ไอ้สัตว์เอ้ยยกไม่ทัน โทษทีอยากลองอะไรเยอะเกินตั้งใจเล่นอะไรสัตว์ หาไปช็อตนี้
ถูกส่งออก
คีร่าตัวแบก
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่เราได้ไม่โจ๊กอ่ะสวย
I hope to find a trace of her.
ฟิกเหยียบให้เป็นไงน้อง
ไว้ลองปล่อยกีฬา
Even the faintest
กีฬา2-1แล้วเอ้ยมีสองเลย หนึ่งแล้วครบแล้ว
บ๊ายบายจ้า ถ้าน้องเมลไม่ยิงนี่พี่ได้สองตัว
ฟิกเข้าไปกดสกิลสองโดนอะ
เฮ้ยบน ฝากบนด้วยนะน้อง
เดี๋ยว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 
Your team has destroyed a tower. I thought Quillen could save my brethren, but
โอ้โหเมื่อกี้2,000น่าจะได้เทรดขอโทษเลย เมื่อกี้เดินไปเจอมุหลาพอดีมุหลาแม่งเกือบตายละ เฮ้ยเป็นวันไหนโซ่อะ คนเรียกของก็ได้สวย
An enemy has been defeated. ตาย An enemy has เดาพุ่ม ไปแฮกแมปบอกเลย
ฝากล่างด้วย
เดาพุ่มเดาพุ่มอย่างกับแฮกแมป
Holy Dragon has been defeated.
ที่ได้อยู่แล้ว
From someone very important to me.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โจ๊กไม่ ตาย
ก็ตาย
กีฬาในพุ่ม
Gotcha!
มูราดตาย
ได้ลองคิดได้
ได้ป้อมล่างนะ
อุ้ยโหกับเทมมาได้คิดว่าอยู่บนโอตีผมมาแบบ0.1วิอ่ะ
ไม่เป็นไร
แข็งน่าจะมีสองนะ
วัดเลยเดี๋ยวป้อมตีเท่าไหร่ไหมเนี่ยตามไปนะ
พลิกหลบไปดิน้อง
You!
บนน่าจะมีเวฟปะ ไม่ได้ดูอ่ะ
รับให้แต่รับให้
เออเรามีดาร์กเรามีดาร์ก
แล้วก็มีดาร์กเออ
อ๋อโอเค
ปล่อยบนหน้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไฟเหรอ
โซ่มัวโซ่มัวโซ่มัว
คิดว่าอยู่แดง
อืม
I hope to find a trace of her, even the faintest one.
รอล่าง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Bravery?
เพื่อนโดด
It was just a favor.
ปิดหลังได้
มีลิง
ต่อได้ป่ะอยู่ได้ป่ะอยู่ได้ป่ะ
ฟิกไปทางโยสุน่าตายหมด
คือยื้อสุดแล้ว
ผมอยู่รอเดียว
I cannot give you this jade lotus fall!
ฟิกเอนโซ ฝากด้วยนะน้อง
ได้ไหมเท่าที่
สวยครับ
จ่ายเท่าที่จ่ายได้ละ
มุราดฟิก1 2 3ยิงยิง โอเค
ขวาได้จบขวาได้
เอ็งปิดโปรแกรมเหรอ
กลางขวา
ไปขวาไปขวาน้องไปขวาน้อง
หน้าขวามี ขวา
ไอคลิปตัวเดียวหมดแล้วกลางเลยเออ
กลางกลางเลยกลางกลาง
ก็ ขวาง
ขวาตัวเดียวอ่ะ
เดี๋ยวขัดให้
You, over there! It's not right to steal from
สับมา สับมา
ป้อมนี้มาสุด
แขนแหละ
เหลือเฮ้ยเหลือนั่นนะเหลือจวัดนะระวังจวัดคีร่าเกิดถอยกันเลย ป้อมสวยแล้วโซนดาร์กใหม่ได้
The Fiend's world is tumultuous as usual. I thought Krillin could save my brethren.
ดูไหมรอดูรอ
ฟ้าด้วยนะพี่หมอเอาเลย
เดี๋ยวไปเอา
I hope she can see the lotus I have grown for her.
พี่ล่ามีแข่งนะ
ยังไม่พร้อม
อุ้ย ตกใจ ผมครับ
ติดหมดแล้ว เรื่องติดด้วย
มาตีรักปะดูก่อนด้วยนะ
I hope to find a trace of her,
ไม่ตีไม่ได้ตี
even the faintest one.
ดูไม่ได้
โอ้
มดทุ่มนะผมมดทุ่มข้างบนนะผม
ที่โทรศัพท์แม่งสู้ชีวิตอีก
ตายอ่ะตายอ่ะ
ถ้าตายปะ
สี่ สี่ตัวโหโทษว่ะ
แค่มดทุ่มเหรอ
อะไร
วัดเกิดอะไร
ตอนแรกคิดว่าแม่งไม่เอาสุดนะ อุตส่าห์ซับเกิดแล้วแม่งเงินไม่พอซื้อเกิด
เฮ้ยเอลโซยายาเอลโซ
ไม่ได้ฟิก ไอ้โจ๊กฟิกแปะ
It's not right to steal from others.
เนี่ยเออ
ตอนนี้เอาออกวงแล้วนะโจ๊กฟิกแปะ
ปล่อยดาร์กไปเนี่ย
เอ็งทำแบบนี้ทำไม
น่าจะวางนะพี่ เฮ้ยไม่หวาว่ะ แต่โจ๊กมันเจ็บมากเลยนะ
รอเข้า
เฮ้ยตัวนี้พอปิดได้นะเว้ยตรงนั้นเราเลือดตัวเดียวพี่
ไม่
ไอ้โจ๊กแปดแล้ว ส่งพี่หมอเฮ้ย พวกมีนิกตักปะเนี่ย ช่วยพี่หมอหน่อย
ไม่แดดสักทีกูก็ขี่เลยละกัน ไปช่วยพี่หมอ
เฮ้ย โอ้ยพี่หมอจบได้หมดเฮ้ย เฮ้ย
สอง
ถามจริงรอดด้วยเหรอ
อ้าว
แค่นั้นวะ
นี่นิตัสนะครับนี่นิตัสนะครับ
เฮ้ยติดดิเอ้ยเอ้ย
อย่าหมิ่นครับ
เฮ้ย พวกมีนิกตักอ่ะ
พวกนิตัสคุณรู้เหรอเยี่ยมเปลี่ยนชื่อพุ่มเลยเหรอ
จริง
ต้องอยาก
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
มันต้องอยากไปรีนะจริง
จริงๆมันต้องแบบกลับไปเรียนนะไอ้พวกแต่โจ๊กอะไรมันน่าจะแบบตัดสินใจเลย
มีแค่รอเลี้ยวไง รอเลี้ยวมันไอ้นี่ด้วยนะมันใจแข็งด้วยนะมันเห็นพี่ไม่ขี่มันก็เดินไปเรื่อย
ๆต้องเซตต้องเคลียร์เว็บใหม่ว่ะตอนเนี้ย
ผมแก้ให้ผมแก้ให้
ถ้าตายอีกตัวหนึ่งอะจบได้เลย
ๆเดี๋ยวจัดการให้ครับ
จบละได้แค่นั้น
หมายถึงเราตายใช่ไหม
มันตายถ้ามันตายอีกตัว
อ๋อมันตาย
ถ้าเอลสูไม่ตายอ่ะ
เออถ้าเอลสูไม่ตายเอลสูกอเลียสเฮ้ย
อย่าไฟอย่าไฟถอย
ผมมันไอ้โซ่มันเกี่ยวโดนโดนเลยอะดิ แต่ผมว่าเทรดได้อยู่นะ
เออเดี๋ยวกูไปแล้ว
ถอยไหมถอยไหมถอยไหมถอยเลยถอยเลย
ให้พี่จบบ้านเลยไหม
โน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 ไม่รู้มันมีเราเดียวอ่ะไว้จบได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ มึงดูกูโดน
ไอ้โซ่มันเกี่ยวรัวๆเลยอ่ะ
เอาอะไรมาไม่ตายเนี่ยตามนั้นนะครับ
ขวาให้ได้นะให้ผมต้องขวาไหมโอ้ไม่ทำละ
ลบโซ่ลบโซ่โอ้ย
สามตัวนะเว้ยตรงกลางอ่ะ
ตายหมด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 บารมี Allain บารมี Allain อันนี้มาแล้วไปเลยโดนไอ้ไม่ใช่โดเรียพี่หมอชื่ออะไรวะ
เซฟิล่า
เกิดมีเกิดมีเกิด
เอ้ยดูดู
รับพี่หมอหน่อย
อยู่ ใจเย็นใจเย็นเวฟเวฟตัวคอมเวฟตัวคอมเวฟ
ซื้อของผิดซื้ออูเรียวแบนไปเฉยที่อะไรวะเนี่ย <laughs> ซื้อเคียวถ่ายไปดูอูเรียวแบน
เราเรียกอยู่นี่
มันจะปิดปะ
เล่นแม่งดีไหมเนี่ยมาไหม
ปิดจากเพื่อนเออแต่สูตรเดินลงไปอยู่ มันหลอดอยู่บนนะ ตรงนั้นมันสองตัวเลยกำลังตี
อะไรอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
ไปมันหลอดไป
ขอที่ว่า มีเคียวเว้ย
แทงตกตัวมันตีดาร์กช้าจริงๆอ่ะเราบีบขวาขึ้นอีกรอบได้
เดี๋ยวเล่นเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวผมขวาแล้วเดี๋ยวมันน่าจะมาเยอะ
จบนะ
เนี่ยจริงๆเบิร์ดดาร์กได้เลยนะเว้ย เดี๋ยวผมมายื้อให้ตรงเนี้ย ไม่น่าตาย
แล้วถ้าแบ่งขวาตัวเดียวเราสู้ขวา
เอสโซมันอยู่หลังแดง ปวดให้หน่อยแล้วเปล่า
ไม่ก็หาเล่นตรงนั้นเลยผมมา
นี่ดีกว่า
เลี้ยงเลือดรออยู่อ่ะ เอ้ยไอ้คีร่าอยู่ข้างบนคีร่าอยู่ข้างบนเห็นเปล่าเห็นคีร่าไหม
เอาคนก่อนตีอยู่ตีอยู่ตี ตีอยู่ตี
พุ่มตรงคีไอ้พุ่มข้างบนอ่ะ
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วแต่ว่า Allain ไปหลัง
โดนเลยนะเด็ก
ไหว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 
ปล่อยปล่อยปล่อยโดนเลยเลยปล่อยโดนเลยเลย
โอ้เฮียนึกยังไม่ทันไอ้สัสเอ้ย มันจ่ายเยอะมากเลยนะเว้ย เชียร์เฉยแพ้ไฟเฉย what the fuck สวยพี่หมอ มีเกิด
ได้เกิดสองตัวพี่ ได้เกิด
พี่หมอระวัง
ได้เกิดจวดกลับไปนั่นอ่ะ
กดอันตีไม่ทันนะ
แพ้ไฟเฉย
ได้เกิดจวดกับไอ้มูลาดอ่ะ
ทันอะไรนะ
แต่มันตีได้ปะมันตีได้ด้วยนะ
ทัน
ได้จบได้เลยนะ
จบไม่ได้อะไรเกิดทันนะ วะ ใหญ่ นานอยู่ เกิดทันเกิดทัน วะ ทันเกิดทัน
มีเคียวชิ้นเดียวเด็ ยื้อทันปะวะ
เฮ้ย
ตัวอีกคนหนึ่ง
ผมมั่นใจ
จ้ะ
เฮ้ย5 วิไอ้นั่นเกิดนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
รู้แล้ว
ต้องเคลียร์คีปอีกอะใจเย็น
Your tower has been destroyed.
เกิดแล้ว
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ผมเคลียร์คลิปนะ
เข้า
สวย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 มากสวยมาก
เข้าตัวเข้าตัวเดียวสวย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 
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ถูกไปยิงธรรมดาเห็นบ้าง
ตายตายตายเสียตายเกิด
อุ้ยเฮียเล่นกันหมด
โอ้เหี้ยเอ้ย
ไล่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 
ดีนะลงมาได้2 stat ไอสัตว์เอ้ยน้อง <laughs> เยอะนิดเดียวสวย กลับบ้านครับขออนุญาตเปลี่ยนฝั่งชนะ
เล่นกันหมดว่ะจริงๆครับ
ดีนะคลิปหมดถ้าคลิปไม่หมดแต่ใจเสียอยู่
คีราตัดคีฟ
กูไปตัด
คิดถูกนะขายซื้อดาบแดง
บ้าน
กีฬาเก็บหมดปะเนี่ย reverse คืน <laughs> ไม่มีทางเนาะ
ก็หมด
เยโด ผมคลิป
น้องพิมพ์แล้วว่าไง น้องพิมพ์แล้วว่าไง
<laughs> ไง เมื่อกี้ให้ลุ้นให้เขาลุ้นเฉยๆอะ แต่ก็เกิดอยู่นะ <laughs> แต่คอไม่ดีอยู่
เกือบ
เมื่อกี้ขายซื้อดาบแดง
เหนื่อยเหนื่อยจังวะ
เหนื่อยเหนื่อยอยู่เกมนี้
มัน เหนื่อยจังวะฮีโร่เราเพด้วยแหละ
นี่หนาได้2ทางก่อนนะ สวยครับสวย